ฮ่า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  อืมอืมอืม นานานา ชาชาดา อืม พันธกิจครอบครัวร่มเย็นจะมีคนเห็นแต่แสงสว่าง ทางนำเราเดินร่วมกันทางเดียวเท่านั้นนำโดยพระเยซู แต่ละคนเดินทางไกลไม่เท่ากัน แตกต่างกัน
ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่
โดยวัย และหน้าตา
รายการธารพระพร
แต่ในใจเรามีเป้าหมายเดียวกัน
สามร้อยหกสิบห้าวัน แห่งชีวิต
นั่นคือทำตามพระมหาบัญชา ขยายเขตแดนให้กว้างไกล ถวายจิต
ธารน้ำไหลริน
วิญญาณ
สู่ลำธารใสสะอาด ในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งข้อที่สาม เขาปลูกต้นไม้ไว้ริมธารน้ำ ใบไม่เหี่ยวแห้ง ออกผลตามฤดูกาล เพราะการนั้นเป็นมาจากพระเจ้า
ด้วยใจสามัคคีประกาศขยายเขตแดนให้กว้างไกล
วันนี้เรามาฟัง พระคำอันทรงพลานุภาพคมยิ่งกว่าดาบสองคม จากพระธรรมฟิลิปปีในบทที่สองข้อสิบสอง จงบากบั่นต่อไปในความรอดของท่าน ความรอดสมบูรณ์คือหัวข้อสำคัญวันนี้ อาจารย์วิรชัยแบ่งปันและบันทึกเอาไว้ว่า จุดประสงค์หลักที่เชื่อพระเยซูคริสต์ ก็คือเพื่อจะรับความรอด เราต้องเข้าใจความหมายและคุณค่าของความรอดอย่างแท้จริง จึงจะสามารถร้องเพลง พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ได้อย่างมีความหมาย คำที่สามารถใช้แทนกันได้ใกล้เคียงกับคำว่าความรอด คืออิสรภาพ เมื่อเรารับความรอดเราเป็นไทย ไม่ต้องใช้หนี้กรรมเก่าที่เราทำไว้ในอดีต เพราะพระเยซูคริสต์ ทรงวายพระชนใช้หนี้กรรมเก่าจนหมดสิ้น เราเป็นอิสระแล้ว ความรู้สึกฟ้องผิดจบลง เราเป็นไทย จากสิทธิอำนาจปกครองของมารซาตาน เพราะเราถูกไถ่ให้เป็นไทยแล้ว เราหลุดรอดได้นั้น เป็นพระราชกิจที่พระเจ้าทำให้ เราไม่อาจเป็นไทยโดยการกระทำของเราเอง แต่เป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์เพียงผู้เดียว ความรอดนั้นมีความหมายอีกในหนึ่ง คือ เข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตของพระเยซูที่เกิดขึ้นภายใน ความรอดจึงไม่ใช่เพียงแค่รอดจากอำนาจร้ายเท่านั้น แต่เป็นความรอด เรามีพลังของพระเจ้า ช่วยให้นิสัยปกติที่ทำบาปบ่อยๆเปลี่ยนไป ภายในเราเกิดความตั้งใจมาจาก พระเจ้าปรารถนาที่จะเดินในทาง ของพระองค์ นั่นคือความหมายเมื่ออาจารย์เปาโลพูดถึง เรามีความพยายามอย่างต่อเนื่อง คือเปลี่ยนแปลงนิสัย โดยพระคำของพระผู้เป็นเจ้า ปกคุ้มครองจิตใจของเรา มีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าทางการอธิษฐาน เราต้องนำพระคำ มาประยุกต์ใช้ในชีวิตเป็นประจำ มีความรับผิดชอบที่จะให้ชีวิตของพระคริสต์ปรากฏออกมาเป็นรูปธรรม ผ่านชีวิตของเราจนเป็นแสงสว่าง เมื่อคนทั้งหลายเห็นการดีของพระเยซูคริสต์ผ่านมาทางเรา พระเจ้าจะได้รับพระเกียรติ เราผู้ให้ได้รับความรอดระยะแรก คือหลุดพ้นอย่าหยุดเพียงเท่านั้น จงทำให้ความรอดสมบูรณ์ด้วยกับความพยายาม พัฒนานิสัยปกติให้เป็นไปตามแบบอย่างของพระองค์ด้วย จงเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่ความสมบูรณ์ที่พระองค์จะเสด็จปรากฏ ฉะนั้นความรอดในวันแบ่งปันวันนี้ จึงนำไปอธิษฐานและใคร่ครวญเพื่อจะนำไปสู่การปฏิบัติกับชีวิตที่เป็นความจริง ว่าเราจะรอดและสมบูรณ์ได้อย่างไร ฉะนั้นขอพี่น้องที่ฟังรายการนี้ นำไปใคร่ครวญนะครับ เป็นพรต่อชีวิตและครอบครัวของท่าน ครับฟังเพลงท้ายรายการแล้วเราจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ Please like, share and subscribe.
ยาเว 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 ราฟา เอโลฮิม ชาดายยีเร ยีเร จะทรงสำแดงพระองค์ พระสิริพระองค์ พระสิริ ของพระองค์ท่วมท้นล้นไหล พระองค์ทรงกระทำการยิ่งใหญ่ ทรงจุดไฟความเชื่อในหัวใจ สิริ ของพระองค์ท่วมท้นล้นไหล พระองค์ทรงกระทำการยิ่งใหญ่ ทรงจุดไฟความเชื่อในหัวใจ ยา เว ราฟา เอโลฮิม ชาดาย ยีเร อาโดนายจะทรงสำแดงพระองค์ ร้องเรียกนามพระองค์ยาเว ยาเว ยาเว ราฟา เอโลฮิม ชาดาย ยีเร อาโดนายจะทรงสำแดงพระองค์ พระสิริพระองค์ พระสิริ ของพระองค์ท่วมท้นล้นไหล พระองค์ทรงกระทำการยิ่งใหญ่ ทรงจุดไฟ ทรงจุดไฟความเชื่อในหัวใจ พระเจ้าขอพระสิริพระองค์เทลงมาเทลงมา พระสิริ ของพระองค์ท่วมท้นล้นไหล พระองค์ทรงกระทำการยิ่งใหญ่ ทรงจุดไฟความเชื่อในหัวใจ ยาเว ราฟา เอโลฮิม ชาดาย ยีเร อาโดนายจะทรงสำแดงพระองค์ ยาเว ราฟาเอโลฮิมฮาเลลูยา ยาเว ราฟา เอโลฮิม ชาดาย ยีเร อาโดนาย